ครับมื้อนี้ครับ จะมา ออนทัวร์ เบิ่ง ต้นไม้ครับ หลังจากที่ฝนตก ผ่านไปนะครับพอถึง สี่ห้านาทีนะครับ จะเห็นว่า ถัง หลุมในนี่ระนาดเลยครับ หลุมในระนาดเลยนะครับ เพพังเบิดครับ เดี๋ยวฝนหายดีๆ จังสิค่อยมาจัดขึ้น ต้อง ฉีกขาดก็มีครับฉีกขาดก็มี นะ โอ้ ครับโอ้ย ครับ โอ้ต้นแห้งบ่คอย ครับ โอ้ ฝนก็แห้งอยู่ครับ แห้งทั้งฝนทั้งลม อ่าตัวนี้ก็ ครับ มัดไว้สักก่อน นี่ก็ ลมครับโอ้ แถวนี้ใครอยู่ลมบ่ฉีกขาดครับ ยังดีอยู่ นี่ฉีกขาดครับ หัก หัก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  บ่ได้ครับบ่โอ้ย บ่ได้ประโยชน์เลย ครับ ต้นเนื้อพื้นดินก็ ส่วนนี้ในพื้นดินก็ หักครับล่มโคน มดแดงไฟ มดแดงไฟนี่แหละตัวอันตรายครับ กัดราก เสียหาย นะครับ ตัวนี้ต้นงามๆครับโอ้ย หักครับ ต้นล่ม ล่มเสียหายหนักอ่ะ ตัวนี้ <laughs> อ่ะ คอยเอา โอ้ย หักซื่อๆบ่เป็นหยังครับ นี่มาอีก นี่นี่ ตัวนี้โคนเขาเอิ้นนะครับ โอ้ย เสียดายเด้ จะได้สิ้นสุด ละ โอ้ย โอ้ยสีกละ <coughs> บ่ไหวหรอก มือหนึ่งถ่ายรูปมือหนึ่งอันนี้ มันโมเป็นแนวแล้ว โอ้ โอ้ย มันเป็นปลากล่องนี่นี่ เฮ็ดเล่นบ่ได้เด้ ครับครับโอ้ย ถ่ายรูปถ่ายกล่องมือเทศมือเดียวเว้ย บ่ได้ ถ่ายรูปเฮ็ดเวียก ถ่ายรูป ใส่ ว้า เป็นหยังคือมาเป็น คือคุยเลย โอ้ เนี่ยนี่ดี มันเป็นหยัง เอาเหาะเลยตัว โอ้ย เปียกเบิดอ่ะ